วิธีทำสมถะวิปัสสนาต้องมีปริกรรมภาวนากับปริกรรมนิมิตเป็นคู่กัน ปริกรรมนิมิตให้กำหนดเครื่องหมายเข้าใสเหมือนกับเพชรลูกที่เจรไนแล้วไม่มีขนแมวโตเท่าแก้วตา ปริกรรมนิมิตให้กำหนดเครื่องหมายเข้าใสเหมือนกับเพชรลูกที่เจรไนแล้วไม่มีขนแมวโตเท่าแก้วตา ผู้หญิงกำหนดเข้าปากช่องจมูกซ้ายผู้ชายกำหนดปากช่องจมูกขวาอย่าให้ล้ำไม่เหลื่อม ใจของเราที่ยืดไปยืดมา แวบไปแวบมา ให้เข้าไปอยู่ในปริกรรมนิมิตปากช่องจมูกหญิงซ้ายชายขวา ข้างนอกโตเขาดวงโตเท่าแก้วตาข้างในดวงโตเท่าเม็ดพุทธรักษา ข้างนอกโตดวงเท่าแก้วตาข้างในดวงโต แล้วว่าใสขาวเหมือนกระจกส่องเงาหน้าแบบเดียวกัน หญิงกำหนดปากช่องจมูกซ้ายชายกำหนดปากช่องจมูกขวาและให้ปริกรรมภาวนา ประคองปริกรรมนิมิตนั้นไว้ว่า สัมมาอรหังกรึกถึงดวงที่ใสใจอยู่กลางดวงที่ใส สัมมาอรหัง กรึกถึงดวงที่ใสใจอยู่กลางดวงที่ใสนั่น สัมมาอรหังกรึกถึงดวงที่ใสใจอยู่กลางดวงที่ใสนิ่งอยู่นั่นที่ฐานที่หนึ่งที่สองเลื่อนกันไปแค่เพลาตา หญิงอยู่ซีข้างซ้ายชายอยู่ซีข้างขวากรงหัวตาที่มุนตาออกตามช่องลมหายใจก็ออกข้างใน และบริกรรมประคองเครื่องหมายที่เพลาตานะว่าสัมมาอรหังสัมมาอรหังสัมมาอรหังสัง สัมมาอรหังสามครั้งแบบเดียวกัน แล้วเลื่อนเครื่องหมายตรงลำดับเพลาตาเข้าไปกลางกักศีรษะข้างในไม่ก่อนซ้ายขวาด้านหลังด้านบนกลางกักพอดีแล้วบริกรรมประคองเครื่องหมายที่กลางกักศีรษะข้างในว่าสัมมาอรหังสัมมาอรหังสัมมาอรหังสามครั้ง ตรงนี้มีลัทธิวิธี ต้องกลับตาไปข้างหลังให้ตาค้างเหมือนตาอยู่ตาช้อนขึ้นข้างบนเลือกขึ้นบนเลือกไปเลือกไปจนกระทั่งค้างแน่น ให้ความเห็นกลับไปข้างหลัง พอกลับไปข้างหลังแล้วก็ค่อยให้เห็นกลับเข้าข้างใน พอตาเห็นกลับเข้าข้างในก็เลื่อนเครื่องหมายฐานที่สาม ไปที่สี่ปากช่องเพดานที่รับประทานอาหารสำลักใช้เหลื่อมให้ล้ำพอดีแล้วบริกรรมประคองเครื่องหมาย ในฐานที่สี่ปากช่องเพดานที่รับประทานอาหารสำลักว่าสัมมาอะระหังสัมมาอะระหังสัมมาอะระหังสามครั้ง แล้วก็เลื่อนเครื่องหมายไป ถึงป่าช่องคอเหนือโลกกระเดือกเหมือนกลางกลางปากต้นตีแก้ว ตั้งไว้ป่าช่องคอ บริกรรมประคองเครื่องหมายที่ป่าช่องคอว่าสัมมาอะระหังสัมมาอะระหังสัมมาอะระหังสามครั้ง แล้วเลื่อนไปกลางตัวสุดลมหายใจเขาหายใจเขาออก สะดือทะลุหลังขวาทะลุซ้ายกลางกักข้างใน ของกลางดวงธรรมที่ทำเป็นการมนุษย์ที่ใจหยุดนั่นเจ้าตั้งตรงนั้น กระจายจดก็ที่ดวงใสเนี่ยสัมมาอรหังสัมมาอรหังสัมมาอรหังสามครั้ง ถอยหลัง